อ่ะพ่อหวัดดีครับผมหวัดดีครับ
อืม
ที่มาตามมัน รัฐบาลไทย วันที่1 กุมภาเนาะ งวดมื้อหนึงหันหลุดเนาะ เขาแตะเลขวิ่ง
รถ เขาวิ่งอยู่
เลขวิ่งเขาเก้าโยเลขวิ่งแม่โอ้ย FC บอกไปตามพ่อเซียนตาทิพย์แน่ว่าซั่นสายวิ่งสายแลนเพิ่น
เขารักการอยู่ดอกว่ายืนรักถือกอยู่
ก็ยืนรักเสือกแมน เขายืนรักเสือกอยู่
เลขมักศูนย์แฮง
นะ
หนึ่งหันว่ามักศูนย์แฮง
อืม
เลขอ่านคิดว่าจะเป็น03ผมนี่เลขมันบ่เป็นมันบ่เป็น
ว้าย
2332ไปจังซั่น
กะฮีด03แล้วก็37 38มึงดู
ซื้อลอตเตอรี่326
อืม
970ลงมัก70หามึงมาอยู่นี่ตัวนี้วะ
อืม
ซื้อลอตเตอรี่ถือทั้งหน้าทั้งหลัง
เอาได้ลอตเตอรี่อยืนบ่
ได้70ซื้อบ่ได้แต่ว่า
บ่ได้ลอตเตอรี่เห็นไหม
เลข ซื้อ970ลอตเตอรี่
อืม
มักศูนย์ก็เลยเล่น970มานี่970มันก็ออกเลขบน79เป็นว่าล่ะ
779
ทั้งหน้ามัน236 970 มันอยู่ในใบนะ
อืม
หางขาย
อันนี้เพิ่นมาเอาหยังมาซื้อหยัง
นี่แหละ น้องไผ่
ฮะ
น้องสะใภ้
อ้าวแม่นบ่
นี่แหละสาเขาสูบนี่แหละ
อ๋อ
มันเต็มเพื่อบรรดุง
โอ้คนอำเภอบ้านดุง
เขาไปตัดยางอยู่พุ่น ไปตัดยางน้ำพี่น้องอยู่พุ่น
โอ้อยู่พุ่นก็มีป่าอย่างอีก
ปลายางพี่น้อง
พี่น้อง
เขาบ่มีคนตัดเขาล่ะ ตัดยางอยู่พุ่น
อืม
เขาก็เที่ยวมากกับเขาสูบ น้ำออกจะแมคโครลอกไม่
โอ้แสดงว่านี่บ้านอยู่นี่เพิ่นก็ปาไว้ตัวซั่นนี่
ปลาไว้มันกูอยู่
อืม
หาถิ่นไว้ ไปเที่ยวมา
อืมเที่ยวเอา จากนี้ไปกับบ้านดุงก็ไกลอยู่ดิโอ้ย
ไปเจอ
ไปเติบอยู่ดินี่จากนี้ไปบ้านดุงก็ได้ FC เพิ่นว่าไปตาม พ่อเซียนตาทิพย์แหน่ว่าซั่นเลขวิ่งเพิ่นมันแม่นมันเข้าอยู่ว่าซั่น เลขวิ่งบ่หลุด
ทุกวันนี้แหละประกบว่าพวกเขาเป้าเลขมันมาเขาอยู่ มันเกิด ประกบบ่ถือ เจ็ดมันบ่ใส่เก้าไปจังซั่นนะ
อืม
ประกบพลิกล็อกอยู่ตามที่จริงเลขมันก็มีเบิดซุโตอยู่หั่นนะ เจ็ดเก้ามันไปใส่70มันบ่ใส่เก้าเก้ามันมีตัวเดียวมันลงใส่ 91
91ก็เสียดายเนาะ
19เป็นแต่จังซั่น มันหันประกบบ่ถือ คันประกบเบิดมันก็ บ่รอดแล้ววะแต่ว่ามัน
มันก็หลาย
หลายโต
มันหลายที่
เลยบ่อยาก
แต่ว่าคันสูตรเต็มมันก็เข้าแม่นบ่
เข้าเด้เพราะว่ามีเจ็ดเด้เก้าเฮาก็มีเจ็ดเฮาก็มีนะมันก็ลง70แล้วเด้
อืม อันงวดนี้เด้บาดนี้วิ่งตัวไหนงวดนี้
วันนี้6กับ1
อืม6กับ1
หนักไปทางหนึ่ง เหรียญหนึ่งซ้ำเหรียญหนึ่งตัวเดียวแล้วว่าวันนี้
โอ้เต็งหนึ่งเต็งหนึ่ง
6กับ 1 เต็งหนึ่ง
เต็งหนึ่งโอ้มัก เต็งหนึ่ง
ตรงนี้21 61
มี21เนาะ
21 61
21แล้วก็61
61 91 1เบิด
91
71
91เพราะว่าเต็งหนึ่งเนาะ
81
โอ้ มี21 61 91แล้วก็มี อีหยังกว่า71บ่
71
71
71
ห้วย จับตาอันหนึ่งบ่อันหกบ่จับตัวนี้ แล้วก็อัน81บ่
81มีแถมอยู่ตัวหนึ่งคือ72
โอ้มี72นำ
มี72นี่ เท่านี้
เอาอัน เอาคืออัน หลักหกหรือบ่จับเลยบ่
บ่
โอ้แสดงว่ามักหนึ่งจ้ะ
มันหนึ่งมันคันหกมามันก็คือเขาไปใส่หนึ่งไปจังซั่นนะ
โอ้ โอ้คันหกมากก็คือ61
6 1ไปจังซั่น
โอ้หกบ่จับ
เพราะว่าเขาเล่นหนึ่งซ้ำเล่นหนึ่งตัวเดียวก็ว่าได้
เออซ้ำเด่นหนึ่งแล้วมีตัวหนึ่งนี่ อัน72นี่ก็สิเป็นตัวกันซ้ำแม่นบ่นี่72นี่สิบ่ใครมักนี่แม่นบ่
บ่ค่อยมัก
เพราะว่าเลขมีตัวหนึ่งมัดนี่
เลขติดหนึ่งเบิด เล่นติดหนึ่ง
เลขติดหนึ่งติ ตัวมักนี่มักตัวใดนี่เลขนี่
มัก6 1
โอ้มัก61บ่ อืม ถ้าสายวิ่งสายรูดนี่ก็คือหนึ่งโลดเนาะ หนึ่งเลยดิ
เล่นหนึ่งแหล้ว
เล่นหนึ่งตัวเดียวเลย
ผู้เฮ็ดก็เล่นหนึ่งคือกัน
อืม อันบ่แม่นเฮ็ดซื่อๆเด้แม่นบ่
บ่เฮ็ดซื่อๆเด้
เอออันเฮ็ดแล้วซื้อพร้อม
ซื้อพร้อม
งวดมื้อหนึ่งหั่น งวดมื้อหนึ่ง0กับ9เนาะ
0กับ9
0 9เน้นเก้า
เน้นศูนย์เขาเน้นศูนย์
เน้นศูนย์ให้เน้นเก้า
เขาเน้นศูนย์บ่คือ
เน้นเก้าเด้
เน้นเก้าบ่
มันเน้นเก้าเด้
เลขมัน0กับ9
0กับ9เน้นเก้า เพราะว่าเอาบ่ได้เอามาหลักฐานของเก่าแต่ว่าเก็บไว้อยู่เฮียนนั่น เน้นเก้าเด้
แต่ว่า0กับ9เนี่ย0กับ9อยู่แต่ว่าจักสิเน้นตัวไหนนะ
บ่เน้นเก้างวดมื้อนึงหั่น0กับ9เน้นเก้า บ่ได้เอามาเบิ่งของเก่า แต่ว่าเก็บไว้หมดนั่นล่ะ พี่น้องเพิ่นเหลี่ยมตา พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเด้อ อันนี้บนล่าง บนล่างวิ่งหก บ่เห็นตัวนี้ วิ่งหกกับหนึ่งเน้นที่หนึ่ง จับคู่ก็มี21 61 91 71 81แล้วก็72พี่น้อง72พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอเด้อ แต่ว่าสายวิ่งสายโหลดนี่
ว่าเลขเขากันเด้อ 79
โหลดโหลดเอาโหลดเนาะฮะ
79นี่เขากัน
ว่ามันหนึ่งเออแม่นกันอยู่บ้านละกันอยู่บ้านละกันนั่นกัน79นี่เป็นเลขกัน บาดนี้หลักหนึ่งกับกันเด้มึงหนึ่งหัน16 17กันเด้ เพราะว่าวันคู่แม่นบ่ล่ะ วันคู่กันเด้นี่ละงวดนี่ละหนึ่งมันขีดเตะด่าคนแม่นบ่เอาอีหลี
เหลือมันชอบไล่น้ำกรด
มันขี้ไล่น้ำก้น มันบ่ออกวันคู่มันบ่ออกวันนี้ล่ะ
มีตัวหนึ่งให้ได้แม่นบ่
ต้องมีล่ะแม่นอยู่
1 กับ6นี่ มันลงโตเลขหนึ่งนี่แหล้วก็ติดเน้นหนึ่ง
อันนี้มักคู่เดียวแล้วก็ซื้อไว้พร้อมคู่เดียวซื้อเด้ ตัวนี้
81
81อันซื้อแล้วเด้ อยู่แถวบ้านอยู่บ้านนั่นคันซื้อแล้วก็คือแล้วเลยนะ อัน บ้านนี้ขี้ตรงเลขกันเฮาก็ได้เต็มจังซี่นะ
เพราะว่าเขาซื้อก่อน
เฮาซื้อก่อนได้ก่อนนะ เพราะว่าอยู่บ้านเขาขี้กันมือสุดท้ายมือเดียว ที่เป็นจังซั่นบ่มีขืนเด้
อืม
ซื้อได้ก็คือได้เลย นั่งท่าเอาโลดบาดนี้คันซื้อแล้ว มันแดดเหลี่ยมตาเนาะหนาวก็หนาว
ไว้หนาวสองเมื่อวานนี่แห้งลมคักเมื่อวาน
โอ้ยแม่นลมอยู่บ้านก็ลมแห้งเด้
เออวานนี่ลมแห้ง
ลมแห้งคักอีหลี
มื้อนี้ยังบ่ปานใด
เอา ขอบคุณพ่อหลายๆครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอรอบเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันก็ขี่เหลี่ยมตาเนี่ยเพราะว่ามันอยู่กลางเดิน วิ่ง6กับ1เน้นที่1 21 61 91แล้วก็71 81แล้วก็72เด้อพี่น้องเด้อมักชอบตัวใดเฮาหาซื้อลอตเตอรี่กัน กบนล่างไปกลับเนาะเพราะว่าเลขบ่ได้ปักหลักเนาะบนล่างไปกลับนั่นล่ะ
ไปครับ
แต่ว่าเน้นเม็ดเดียวเลยตัวสีแดงๆว่ามัก61ติ
แต่ว่าคัน มัก61เพราะว่ามันได้คนละตัวมันมาได้คนละตัวแล้วเอาใส่61
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม